พระจันทร์ นู่น ไม่ลองให้เขาเป็น ดูนะว่าเขาจะทำได้อย่างที่โมปะ ได้ไหม ถ้าทำไม่ได้ เข้าขึ้นเขียงเองเลยนะนั่น พักเพื่อเธอเจอมาแล้ว <laughs> โอ้ยอย่าเป็นหนูทดลองเลยเขาก็มองออกอยู่แล้วครับ นะเขาก็มองออกอยู่แล้วละครับผมเรามีเราเนาะ ไม่งั้นจะโอ้โห ไม่รู้จะเขาเรียกว่าอะไรนะ จะพังไม่พังก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับผม จะเป็นเอาประเทศเป็นหนูทดลองเหรอ คุณวภาว่าน้อง ลูกรักดี สวัสดีค่ะ คุณรักรักดีสวัสดีค่ะขอบคุณที่ให้กำลังใจนะคะ นะ คุณวภาสวัสดีน้องรักรักดีจ้า <laughs> โอ้ย นะ ตัวหนังสือเปลี่ยนแปลงอีกแล้วคุณวภาตัวหนังสือเปลี่ยนแปลงอีกแล้ว ใช่ป่ะตัวหนังสือเปลี่ยนแปลงอีกแล้วนะ เนาะ นะคะคุณรักรักดีนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะที่ให้กำลังใจเนาะ นะคะผมคุณธนงสวัสดีคุณรักรักดีนะจ๊ะคุณบุภาสวัสดีน้องรักรักดีนะจ๊ะเดือน3ออกใหม่3ค่ำครับวันนี้ เดือน3ออกใหม่3ค่ำครับวันนี้นี่นะ รู้สึกว่าจะไม่ค่อยชัดเท่าไหร่เนาะ นะ ยังไกลอยู่ครับผมอันนี้เป็นพระจันทร์ยิ้มแฉ่งนะ อันนี้เป็นพระจันทร์ยิ้มแฉ่งนะคะ เนาะ นะรักดี คุณรักรักดีสวัสดีคุณธนงนะคะคุณนุภาบอกไม่รู้ว่าใครผิดกันแน่ <laughs> คุณนุภาหัวเราะนะคะคุณรักรักดีสวัสดีพี่ภูผาค่ะแป้นหรือคนคุณนุภาถาม <laughs> โอ้ยเนาะ นะ ไม่รู้แป้นหรือคนใช่ไหมคุณนุภา ใช่ปะเดินข้ามนะเห็นภูเขาชัดเจนนะคะทุกคนเห็นไหม จะสวยนะ พอเราเดินออกมานะถ้าเดินไปใกล้ๆก็จะไม่เห็นก็เห็นต้นยางเนี่ยแหละพอเดินกลับมาแล้วเห็นภูเขายังสวยเลยค่ะ นี่ สวยขยี้ใจสาวแม่ห้างนางไม้ นี่พระจันทร์พระจันทร์พระจันทร์ อยู่ตรงเสาไฟฟ้า นี่นี่นี่ ขนมเป็นเหตุคุณนุภาบอก นี่นะ เดี๋ยวจะซูมให้ดูนะ นี่ค่ะ นี่ค่ะพระจันทร์ยิ้มแฉ่งนะคะ พระอาทิตย์ยังตกดินไม่หมดเลยนะคะเจอพระจันทร์แล้วค่ะนี่ยิ้มแฉ่งเลย นะคะ ตามตำราบอกว่า วันนี้ เบาหู เบาหูดา นาคบอก ฮูอี้วาซันคนทาวอีสานพาว่าครับ หมายความว่าไงคะ นี่ค่ะอย่างสวยเลยจ้าพระจันทร์นะคะ ขึ้นแล้วนะคะ พระอาทิตย์ยังไม่ตกดินเลยค่ะนี่ค่ะ เห็นพระจันทร์แล้วโอ้แหม่มต้องทำอย่างนี้เนาะ จะเห็นชัดไหมเนี่ย โอ้ยถ้าขึ้นแนวตั้งนี่เห็นสวยเลยนะ เห็นทั้งพระจันทร์เห็นทั้งพระอาทิตย์เลยนะ เนาะนี่พระจันทร์ค่ะ ยิ้มแฉ่งเลยวันนี้ ยังสวยเลย นะ นี่ พระอาทิตย์ยังไม่ตกดิน อุ้ยนิ้วล็อก ทำไมนิ้วล็อกล่ะ นี่พระอาทิตย์ยังไม่ตกดินเลยค่ะ เห็นพระจันทร์แล้วนะนี่ นะ จันทร์คืนแรมวับแวมอยู่บนปลายฟ้า คงลาอ่อนแรงถ้าเมฆบังนี่เขาจะ ถ้าเมฆตรงนี้บังแล้วเขาจะมองเห็นไหมเนี่ย ถ้าเมฆบังเขาจะมองเห็นไหมเนี่ยเนี่ยพระจันทร์เนี่ยถ้าเมฆนี้บังอ่ะ เนี่ยถ้าเมฆตรงนี้บังเขาจะมองเห็นไหมเนี่ยพระจันทร์เนี่ย นะแต่ตอนนี้สว่างอยู่ นี่ค่ะนี่ พระอาทิตย์ยังไม่ตกดินเท่าไหร่นะ ยังเห็นแสงอาทิตย์อยู่ยังเห็นถนนอยู่ ยังเปิดไฟได้นะคะนี่ ยังสว่างอยู่นะพอมองเห็นอยู่ แล้วก็มีพระจันทร์ด้วย นี่ สวยอย่างแรงนะคะนี่พระจันทร์ค่ะ